ฮัลโหล สวัสดีเจ้า วันนี้จะมารีวิวทริป ALL IN ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะในสำหรับการเดินทางค่ะ บุฟเฟ่ต์เลยค่ะ สวยๆจ้า พร้อมท้องเสียจ้ะ ดูสิคะซากค่ะ รับบทนางยั่วไปเลยหนึ่งแมตช์ค่ะ ปูยั่วๆค่ะ แซ่บจ้า เยี่ยม ปัวหลังจากนั้นก็ออกเดินทางแบบจริงจังไปเลยจ้า ขับวนไปจ้า สวยมากแม่ ตรงนี้เพื่อนบอกถ่ายสิถ่ายสินี่ก็ถ่ายจ้า หลังจากเสพความสวยงามแล้ว ก็คือเกิด conflict กันเจ้า หันต้นมากลางแล้วก็เจ้า เออ มันต้นไอ้หยัง อีสามตัวนี่ก็คือ ต้นองุ่นจ้า ส่วนอีคนขับชะนีตัวเดียวค่ะ เถียงค่ะ เชื่อผัว ผัวบอกว่ามันคือต้นอะหยังบ่ฮู้ตี้ใจ๊ทำเบียร์จ้ะ สรุปก็คือจบ conflict ด้วยการเปิด Google ค่ะ ต้องมีการยืนยันแล้วหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็คือถ่ายรูปกันสวยๆค่ะ นี่ไงคะ คอนเทนต์หนึ่งแมตช์ สวยมาก บรรยากาศคือแบบบนฟ้าบนสวรรค์ค่ะ เหมือนก็คือตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ นี่ไงหนึ่งปั๊ว แบ๊วๆสวยๆ ปั๊ว นี่ไง คือรูปก็คือโพสเดิมค่ะ คือไม่เปลี่ยนอะไรเลยค่ะ สวยอยู่ท่านี้ค่ะ นี่ไง อีกหนึ่งแมตช์ อีกหนึ่งช็อต แล้วปุ๊บ หลังจากนั้นก็คือหิวข้าวค่ะ ตอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มค่ะ ก็ไปหาค่ะ คือทุกร้านก็ปิดหมดแล้วค่ะ ก็คือสรุปแล้วก็คือได้พิซซ่ามากินหนึ่งค่ะ ซึ่งบ่จอบเจ้า บ่ลำ มันเบะๆอะค่ะ พิซซ่าหน้าผักกาดจอเจ้า กิ๋นไปก็คือผักกาดจอฝรั่งอะเจ้า บ่ถูกปาก บ่ถูกปากอย่างแรง แต่กินกับไวน์ <laughs> เข้ากันบ่นะ แต่ก็กินค่ะ คือเน้นเมาค่ะ ไม่เน้นอร่อยค่ะ นี่ไง ปั๊ว บอกเพื่อนว่าปั๊ว ปั๊วสิ นี่ไง ปั๊ว เอาขึ้นมาค่ะ เออ ปั๊ว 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 พร้อมค่ะ ชนแดดค่ะ หลังจากนั้นก็คือเป็นการเม้าท์มอยตามภาษาเพื่อนสาว ไม่ได้เจอกันมาพันปีแสงแล้วค่ะ เออ ลืมบอกค่ะ ทริปนี้ก็คือเป็นทริปแบบ อุ๊ย ตาย เปรียบกับที่เดิมยังไง บ่งามก็คือบ่โชว์เจ้า เออ ลืมต่อค่ะ เป็นทริปก็คือเที่ยวแถว bodensee ค่ะ แล้วก็แวะไปที่ลิกเทนสไตน์ แล้วก็ที่สวิสนิดนึงค่ะ ที่ซูริคค่ะ อุ๊ย นั่นไง โชว์นมแล้วหนึ่ง ใครโชว์นมเมื่อกี้ นี่ เพื่อนแน็ก เพื่อนแน็กโชว์นม นมสีชมพูกะปิ เออ นี่ไงสภาพ คือเจ้าของร้านก็คือร้องไห้แล้วหนึ่งค่ะ สงสาร นี่ก็คือก็ขับรถกันต่อเที่ยวต่อค่ะ เที่ยว วันนี้ไปเที่ยวอะไรนะ ลิกเทนสไตน์ คือแบบมีเพื่อนบอกว่า "อุ๊ย ภูเขาสวยมาก" แต่จริงๆ มันสวยมากนะคะ ด้วยความเราก็ สวยค่ะ ถ่ายรูปค่ะ เออ ถ่ายวิดีโอค่ะ โทษ กูจะถ่ายค่ะ จริงๆ ก็คือในรูปก็คือไม่มีอะไรค่ะ นี่ไงคะ คนสวยนางฟ้า ส่วนนี้เหรอคะ นางมาร กลับไปดูนางฟ้าดีกว่าจ้า ข้างทางก็คือเขียวชอุ่ม หลังจากอีก 2 เดือนก็คือหิมะค่ะ หลังจากนั้นก็คือเป็นการแบบพัฒนาถึงเทือกเขาค่ะ คุยกันอยู่เทือกเขาอะไรดีนะปุ๊บก็ขึ้นไปค่ะ ขับรถขึ้นไป ชมปราสาทที่อยู่บนดอยค่ะ ก็คือจิกเท้าหนึ่งแมตช์ค่ะ กลัวค่ะ กลัวรถชนค่ะ ดูถนนก่อนค่ะ คือก็นี่ไงคะอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เป็นไงล่ะคะตื่นเต้นแล้วหนึ่งจริงๆไม่ตื่นเต้นหรอกค่ะแต่ก็เสียวๆนิดๆค่ะ คือก็งงนะคือ ขับรถไปจอดอยู่บนดอยค่ะ แล้วก็คือเดินลงมาค่ะนี่ไง ทำคอนเทนต์หนึ่งแมตช์ถ่ายรูปหนึ่งแมตช์กับปราสาทค่ะ สวยไหมสวยมาก แต่ถามว่าลิกเทนสไตน์มีอะไรไหม มามีจ้ะ อาหารการกินแบบแปงอีกเจ้าเหยคิดดูสิซูชิ มิท้าค่ะ อาหารกลางวันค่ะ ในราคา80 ฟรัง หลังจากวันนั้นก็ไปเที่ยวสวิตต่อจ้า อันนี้เป็นร้านอะไรไม่รู้ลืมชื่อร้านแล้วค่ะ เห็นเขาว่าดังๆก็เลยทำคอนเทนต์นิดนึง ก็มากลองน่ากินมาก แต่ด้วยความที่ all in ค่ะ เราไม่กินค่ะโทษเราจะกินไอติมซึ่งไอติมถูกกว่าเด้อ <laughs> นี่ไงเราใส่แบ๊วใส่หวานยั่วๆหนึ่งแมท เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์อีหวะ น้ำใสเวอร์ค่ะ ใสมากแม่ คือเห็น คือใครไม่ใส่กางเกงในก็คือเห็นหมดค่ะ นี่ไง ถ่ายให้ดูนิดนึง บรรยากาศแบบสวย แล้วก็ อากาศดีเลยค่ะ เดินมาสักพักก็คือหิวน้ำเจ้า เห็นเขากินกินตามเขาเจ้า ใช่เลยหรอกค่ะอยากทำค่ะ
ปุ๊บสัก
พักก็คือบ่ไหวแล้วเจ้าเมื่อยตีนเจ้า แล้วก็เพลียแดดค่ะก็เลยหาที่แบบนั่งชิลๆดีกว่าค่ะ สรุปก็คือนี่แหละค่ะ สวยวิวเลิศนั่งเดียวไม่ได้ค่ะอย่างเราก็คือต้องมีรูป นั่งอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องมีรูปเท่านั้นค่ะ นี่ไงปั๊วหนึ่งแมท ยั่วๆจ้ะโชว์ไปเลยค่ะ คอนเซปต์เราก็คือโชว์ค่ะ เน้นนมค่ะขายนมแล้วหนึ่งขายเซ็กซี่แล้วสองนี่ไง ปุ๊บเดินตามเสียงเพลงมาค่ะ ดูว่ามีเทศกาลอะไรหรือเปล่านะเดินเดินเดินมาค่ะ คือสรุปคืออยู่ที่ร้านหอยค่ะ อยากกินหอย อีเพื่อนอยากกินหอย โจคุณไม่ได้ตาฝาดนะคะ คุณเจอต้นกล้วยค่ะอีนี่แปลกใจมากโตมายังไงก่อนคะก็คือสู้ชีวิตยิ่งค่ะ นั่นไงค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็คือสวย สวยเหมือนเดิม สวยที่สุด ชอบ เลิศ บายบายได้แค่นี้ค่ะ สักพักได้ยินเสียงคนเป่าแคนค่ะ feel มันได้มาก นึกว่าอยู่แบบ เที่ยวอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดถึงบ้านจ้า ต่อด้วยอาหารเย็นไปเลยจ้า ปลาน้ำจืดยั่วๆจ้า กินแบบอร่อยอร่อยเหรอ อ่ะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ หลังจากก็ถ่ายรูปทำคอนเทนต์นิดนึงเขมวท้องวนไปจ้า หลังจากก็กลับบ้านจ้าโดยสวัสดิภาพจ้ะกับเพื่อนแน็กที่ขับรถมือใหม่ หลังจากจบทริป all in ก็คือเด็กมาม่าวนไปค่ะสาว